สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการหนูชื่อเด็กหญิงเขมิกาเมฆดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดไผ่ลูกนกค่ะ วันนี้หนูจะมาคัดเลือกครอบครัวคุณธรรมค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี ไปรับชมได้เลยค่ะ หนึ่ง รักษาความสะอาดร่างกายบ้านเรือนและชุมชน หนูทำความสะอาดร่างกายของตัวเอง สระผม ตัดเล็บ แปรงฟัน แล้วก็แต่งกายให้สะอาด อยู่บ้าน หนูก็ช่วยแม่ กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ค่ะ ตอนอยู่ที่โรงเรียน หนูก็ ทำเขตบริการของตัวเอง พอทำเสร็จแล้ว หนูก็ไป ช่วยเพื่อนเพื่อนค่ะ
ลูกไผ่ลูกนกจำมันไม่ลืม
สอง มีจิตสำนึกร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สิ่งที่หนูช่วยได้คือ ช่วยประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ปิดทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ตอนอยู่ที่โรงเรียน หนูก็ช่วยคุณครูปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียนค่ะ สาม มีวิถีประชาธิปไตย หนูมีสิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียนของโรงเรียน พ่อหนูก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งค่ะ แต่แม่หนูไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ เพราะแม่หนูเป็นชาวเมียนมาค่ะ
สุขาสังคัสสะสามัคคี คติดีมีคุณธรรมจดจำไว้
สี่ ประหยัดอดออมและนิยมไทย หนูเก็บเงินจากที่เหลือ ที่หนูเอาไปซื้อขนมที่โรงเรียน เอามาจากเอา มาเอากลับบ้านไปใส่กระปุกออมสิน พอเก็บได้เยอะแล้ว หนูจะ คุณแม่ของหนูจะพาหนูไปฝากที่ธนาคาร บางครั้งหนูก็ฝากเงิน หนูก็ฝากออมไว้กับคุณครู ตอนไปเที่ยว หนูจะได้ไม่ต้องขอเงินจากคุณแม่ค่ะ ตอนอยู่โรงเรียนคุณครูให้ดื่มนม พอหนูกินหมดแล้ว หนูก็นำไปล้างแล้วนำไปตากแดด และพอแห้งแล้ว หนูก็นำมาประดิษฐ์เป็นกระเป๋า กับดอกไม้ แล้วก็เป็นชุดรีไซเคิลค่ะ ห้า นับถือตามหลักเบญจศีลเบญจธรรมหรือศาสนาอื่นที่เยาวชนนับถือ หนูไม่พูดโกหก หนูไม่พูดคำหยาบ หนูไม่ขโมยของของคนอื่น ทุกวันพระคุณครูจะพาหนูและเพื่อนๆไปทำบุญที่วัดไผ่ลูกนก แต่หนูแต่งชุดขาวทั้งชุดเลยค่ะ และคุณแม่ของหนูก็ไปทำบุญด้วยค่ะ
คติดีมีคุณธรรมจดจำไว้ ไผ่ลูกนกสามัคคีมีน้ำใจ เรื่องลือไกลจบจนสมัยในปัจจุบัน
หก มีมารยาทแบบไทย หนู ตอนพ่อแม่มาส่งหนูที่โรงเรียน หนูก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ หนูก็สวัสดีคุณครู หนูจะสวัสดีทุกคนที่โตกว่าหนู หนูคุณครูให้ของ หนูจะกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ เพราะหนู หนูชอบใส่ชุดไทยมากๆเลยค่ะ เพราะชุดไทยสวยงามมากเลยค่ะ
สร้างชาติไทยเรื่องลือไกลไผ่ลูกนก
เจ็ด มีวินัยจราจร คุณพ่อกับคุณแม่ปฏิบัติตามกฎของจราจร ตอนเช้ามาโรงเรียนหนูกับคุณแม่ แม่มาส่งหนูที่โรงเรียนหนูกับคุณแม่ใส่หมวกกันน็อก หนูหนูเป็นจิตอาสาของจราจร ดูแลความปลอดภัยกับคุณครูและนักเรียน ด้วยค่ะ
เหลืองรุ่งเรืองทั่วลา ชูสง่า
แปด เป็นคนตรงต่อเวลา ตอนเช้า หนูมาโรงเรียนเช้าเสมอค่ะ
มีคุณธรรม
หนูเข้าเรียนก่อนเวลาค่ะ
สามัคคี
เวลาโรงเรียนมีกิจกรรม คุณแม่หนูก็มาก่อนเวลาทุกครั้งค่ะ
สุขภาพดีเรียนดีมีวินัย ใฝ่คุณธรรมนำกีฬาพายึดมั่น พัฒนาสังคมอุดมการณ์
เก้า เข้าแถวเรียงลำดับก่อนหลังในก รเข้ารับบริการต่างๆ หนูเข้าแถว ทุกครั้งค่ะ หนูไม่เคยแซงคิวเพื่อนๆเลยค่ะ เวเมื่อ เข้าแถวกินข้าว หรือซื้อขนม หรือส่งงานคุณครู เพราะคุณครูบอกว่าถ้าใครแซงคิว แสดงว่าคือเด็กไม่ที่ไม่น่ารักค่ะ สิบ ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนและกลุ่มโดยเคร่งครัด หนู ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน ในและห้องเรียน เช่น ไม่นำขนมมากินบนห้อง และไม่ส่งเสียงดัง และไม่วิ่งบนอาคาร แต่งกายให้เรียบร้อยค่ะ
สังคัสสะสามัคคี คติดีมีคุณธรรมจดจำไว้ ไผ่ลูกนกสามัคคีมีน้ำใจ เรื่องลือไกลจบจนสมัยในปัจจุบัน
สิบเอ็ด ไม่พัวพันยาเสพติด
สุขภาพดีเรียนดีมีวินัย
หนู ครอบครัวของหนู
ใฝ่คุณธรรมนำกีฬาพายึดมั่น
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนที่โรงเรียนจัดงาน
พัฒนาสังคมอุดมการ
เดินรณรงค์
คือปณิธานปลายทางที่ก้าวไกล
ต่อต่อต้านยาเสพติดด้วยค่ะ
ลูกไผ่ลูกนกจำมันไม่ลืมเลือนจำจิตใจเตือนคงอยู่ตลอดไป พื้นฐานการศึกษาที่ยิ่งใหญ่
ประเด็นที่สอง
สร้างชาติไทยเรื่องลือไกลไผ่ลูกนก
การมีจิตอาสา ต่อโรงเรียน ชุมชน และสังคม เวลาพ่อแม่เวลาที่วัด ต้องการความช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่จะไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะงานบวช งานแต่ง หรืองานศพ พ่อแม่ของหนูจะไปช่วย
ฐานศึกษา
ทำความสะอาด
watphailuknok
ล้างจานหรือทำกับข้าวด้วยค่ะ
เป็นมรดก ตกทอดนานมา
เวลาโรงเรียนน้ำท่วม พ่อแม่จะมาช่วยคุณครู
เขียวเหลื องรุ่งเรืองทั่วลา
ขนของ พอน้ำลดแล้ว
ชูสง่าชาวประชาแผ่นดินไทย
คุณพ่อคุณแม่ จะมาช่วยคุณครูทำความสะอาดของโรงเรียนด้วยค่ะ
สังคัสสะสามัคคี
ในตอนเช้า หนูจะไปช่วย
ดีมีคุณธรรมจดจำไว้
คุณครูผอ.
ไผ่ลูกนกสามัคูคีมีน้ำใจ
และคุณคร ถือของลงจากรถค่ะ
เรื่องลือไกลจบจนสมัยในปัจจุบัน สุขภาพดีเรียนดีมีวินัย ใฝ่คุณธรรมนำกีฬาพายึดมั่น พัฒนา สังคมอุดมการณ์คือปณิธานปลายทางที่ก้าวไกล ลูกไผ่ลูกนกจำมันไม่ลืมเลือนจำจิต